เช้าวันใหม่เอามา
อรุณสวัสดิ์ค่ะ Good morning
เดี๋ยวเรารอกินอาหารกันใช่ไหม
<laughs> อ่าฮะแล้ววันนี้ กิจกรรม อะไรบ้าง
ก็พายเรือมื้อเช้าของเราวันนี้ มีการ breakfast ไป มีอะไรบ้างเตอร์ ไข่ดาว แฮม เบคอน
นี่
แยม แล้วก็ขนมปังเนาะนี่ของมาม่าก็เหมือนกัน
นี่ก็มี
นี่ตอนนี้เวลาจะเที่ยงแล้วนะหน้าที่พัก <laughs> มาม่า
เดี๋ยวมาต้องกลับไปรอเขาที่ห้องก่อนนะ
เออ
แต่เที่ยงแดดดีสวยเนาะ
ใช่
น้ำใสมากเลยอะ ไปพายเรือไหม
ยังไม่ไปเดี๋ยวสักบ่ายๆ
ลงไปหาปลาใช่ไหม
ตอนนี้ตอนบ่ายโมงแล้วนะแดดยังไม่ออกเลยวันนี้เหมือนมีมรสุมมานะเตอร์เนอะ เรามาเดินเล่นกันตรงนี้ลูก มันเป็นเหมือนโขดหินนะมี แอ่งน้ำแล้วมีปูอยู่ด้วยมีปลาอยู่ด้วย แต่ตัวเล็กๆเลยเนี่ยปลา
แล้วก็
โอ้
อันนี้คือหญ้าอะไรก็ไม่รู้
ว่ายไปแล้ว อันนี้เหมือนเป็นไอเนี่ยลูกตะไคร่น้ำลูกไม่ใช่หญ้านะ เดี๋ยวเตอร์มานี้
ไปทางนี้ดีกว่าไหม
มันเป็นเหมือนโขดหินนะตรงนี้
ป้าไปทางนี้ไหม
เตอร์จะพาเดินไปสำรวจนะเตอร์ปีนขึ้นไปดูข้างบนสิลูก
ป้าไปดูป้าไปทางนี้
อ่ะไป
เฮ้ยตรงนี้มีซอกอยู่ด้วย
ไหน
เนี่ย
ตรงนี้มีซอกหินอยู่ด้วยนะ ต้องมีปูแน่ๆเลยถ้าเดินหาดีๆอ่ะขึ้นไปลูกไป
ขึ้นไป
ขึ้นทางนี้ไง
ทางนี้
เออ
ปีนเสาเก่งไหม เมื่อกี้เธอปีนเสาเก่งมาก
แล้วทำอะไรมาลูก
ปีน
ปีนเขามาเหรอ
ใช่
เออ
จับมือ เฮ้ยนั่นคือกล่องอะไรอ่ะ
มีอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้เนอะเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้แต่เตอร์เห็นตาไวมากอีกแล้ว ตรงนี้มีถ้ำเลยเตอร์
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เนี่ยเหรอ ถ้ามาตอนกลางคืนนี่หลอน
หลอนเลยเหรอ
ใช่
นี่บ่ายโมงนะ ไม่มีแดด ไม่ร้อนมากแต่ก็ตัวดำได้
ลองไปดูไหม
เป็นโขดหินริมหาด หาดละไมนะ เราอยู่กันที่หาดละไม
เกาะสมุย
ฮะ
เกาะสมุย
เกาะสมุยไงลูก เออ ใช่เกาะสมุย
แต่หาดนี้เป็น ชื่อว่าอะไร
หาดชื่อหาดละไมลูก
หาดละไมเหรอ
ใช่
In the future
นี่ ตอนนี้เวลากี่โมงมา4 โมงนะ
4 โมงแล้ว
เราจะพายเรือไปนู่นกัน หินตาหินยาย น่าจะเห็นหินตานะ หินยายคงไปไม่ถึงหรอกมั้ง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลากเรือลงก่อนนะ ไป
จังอยู่ตรงไกลๆที่ลอยอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ลูก อ่ะ ตอนนี้เราก็นั่งพายเรือออกมาข้างนอกกันแล้วนะ นี่ ตรงนี้น้ำสดใสมากเลย
นั่นปู
เออ เตอร์มองเห็นปูด้วยข้างหินข้างๆนะ
แล้ว
เรากำลังจะพายเรือไปที่หินตานะ ไปดูหินตาใกล้ๆเลย เราจะพายกันต่อไปนะ พายคายักกันไปนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงหินตากันแล้วนะนี่ ตรงนี้เลยหินตาเห็นไหมข้างหลังนี่ข้างบนนี้เลย แล้วก็พายเรือคายักกันมานะนี่3คนพ่อแม่ลูก เอาอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้วด้วยความซ่าของเรา
แล้วก็พายมาทุกครั้งแล้วก็หมุนหมุนหมุนตลอด
เออ
นี่แบบ ป้าเก่งนะป้าพายเรือได้
เอาชุดแค่พายเรือหน่อยเดี๋ยวก็พายได้
พายเรือมือหนึ่งถ่ายคลิปมือหนึ่งแจ๋วอ่ะ
หินตาอยู่นั่นนะ
หินตาอยู่ตรงนั้น
อยู่ปลายแหลมตรงนั้นนะ อันนี้บังอยู่
ใช่
โอเคไปเดี๋ยวเราไปพายกันต่อนะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อมารู้ไหม
รู้
เราจะพายเรือไป
เล่นน้ำ
ไป
ไหน
Family Mart
<laughs> โอเค
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ตอนนี้ผมพายเรือมานะพายคายักมาจะไปซื้อของที่ Family Mart ตอนนี้มาเจอ คนที่เกาะสมุยเขากำลังหาหอยเสียบอยู่เต็มเลยนี่ตลอดทางเลยตลอดแนวหาดเลย ผมมาจอดเรืออยู่ตรงนี้ นี่ จอดเรือคายักไว้ตรงนี้แล้วจะเดินขึ้นไปบนถนนดูนะ มันมีทางติดถนนอยู่ เดินไปหน่อยนึงน่าจะมี Family Mart โอเค เดินไปดู Family Mart ซื้อของมาเรียบร้อยแล้ว นี่กำลังจะเดินกลับไปที่จอดเรือไว้ <laughs> เดินมาไกลเลยซื้อของมาเต็มกระเป๋าเลยนี่โอ้โหของเต็มกระเป๋าเลย ได้แล้ว <laughs> สนุกเลยหาเรื่องพายเรือ เช่ามอไซค์วันนี้ไม่ได้เช่ามอไซค์ไงแล้วเรือมันฟรีเราก็เอาเรือฟรีมา พายมาที่ ซื้อของที่ Family Mart นะโอเค เดี๋ยวเราพายเรือกลับไปที่เดิมก่อนนะ เรือเรายังอยู่ดี โอเค ไป เรือยังอยู่นะตอนนี้ นี่พระอาทิตย์จะตกแล้ว 5:30แล้วจะ6 โมงแล้วล่ะ แล้วตอนเมื่อกี้ที่ซื้อของก็ 5:30พอดี ได้ของมาเต็มเลย โอเค ไปเราถึงเรือแล้วไปเราไปพายเรือกันต่อเก็บของก่อน เก็บของก่อนนี่ของมาเสบียงจัดมาเต็มนะครับอยู่ในนี้ โอเค เดี๋ยวเราพายเรือกัน